จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ หนึ่งอำเภอหนึ่งร้าน เชิดชูอาหารถิ่น มาที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ตั้งพิกัดร้านเด็ดไว้ได้เลยเด้อ กับร้านทีเด็ดประจำอำเภอร้านนี้ ร้านไก่ย่างโคราช แวะก็ง่าย เลี้ยวรถเข้ามาจอดหน้าร้านได้เลย ร้านไก่ย่างโคราช เขามีเมนูไทยอีสานเพียบ ทำกันสดๆ ปรุงกันจะๆ มาเมนูแรกเลยนะคะ ที่น้องสาวกำลังปรุงอยู่นี้ ผัดหมี่โคราชเลยจ้า เมนูต่อมาเป็นเมนูแนะนำขายดีบอกต่อ นั่นก็คือเมนูคั่วไก่บ้านใบกระเพรา เคล็ดลับก็คือการคั่วพริกกระเทียมให้หอม ที่สำคัญก็คือใบกระเพราพอใส่ลงไปกลิ่นนี่หอมเตะจมูก ส้มตำที่นี่เขาก็เด็ดนะ โดยเฉพาะตำโคราช แซ่บกลมกล่อม ต้มแซ่บก็อร่อย รสจัดจ้านลงตัว มาร้านไก่ย่างโคราชก็ต้องมาชิมไก่ย่างเด้อ ไก่ย่างที่นี่เขาใช้ไก่บ้านที่บรรจงย่างให้ด้านในสุกกำลังดี ไก่ก็จะนุ่มหนังกรอบ มาที่ร้านไก่ย่างโคราชก็มาชิมให้ครบนะคะ มีเมนูเยอะจริงๆ ร้านไก่ย่างโคราชหาง่ายมากๆเลยค่ะ ตั้งอยู่ตำบลดอนชมพู เปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านอยู่ติดถนนมิตรภาพเลยค่ะ